มาถึงเล่มที่ 40 ใน 45 เล่มของพระไตรปิฎกเป็นส่วนของพระอภิธรรมโดยย่อครับ
เล่มที่ 40 นะครับเป็นการเริ่มต้นนะครับของคัมภีร์ปัฏฐาน ก็คือปัฏฐานภาคหนึ่งนะครับปัฏฐานเนี่ยก็คือเหตุหรือว่า ปัจจัยประการต่างๆเป็นเหตุนะครับ เป็นการที่อธิบายนะครับความสัมพันธ์ อาศัยกันและกันเป็นปัจจัยนะครับของธรรมะทั้งหลาย นะครับที่อยู่ในธรรมสังคณีก็คือ หัวข้อธรรมนะครับหรือมาติกา 122 หัวข้อ ใน นะครับไตรปิฎกเล่มที่ 34 นะครับ เอามาอธิบายโดยใช้ปัจจัย 24 นะครับปัจจัย 24 ประการแบบพิสดาร ซึ่งคัมภีร์ปัฏฐานนั้นก็ถือว่าเป็น โบราณนะครับก็ท่านว่าเป็นคัมภีร์ที่ยาวที่สุดแล้วก็ยากที่สุด พิสดารที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าเป็น เขาเรียกว่าสัพพัญญุตญาณนะครับ ท่านที่สนใจก็อ่านเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เล่มที่ 40 นะครับขอบคุณครับ